สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแล้วนะคะเนาะ ก็วันนี้มากินตำแตงนะคะทุกคน แล้วก็ผัดหมี่นะจ๊ะทุกคน อากาศแบบร้อนมากทุกคน ก็เลยแบบจัดตำแตงนะคะทุกคนเนาะ มา เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะทุกคน ตำแตง กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง กินด้วยกันเลย มีผัดหมี่ได้ เปิดพัดลมก่อนเนาะทุกคน มันร้อนอะ ผัดหมี่ เส้นหมี่ไวๆ อะทุกคน แซ่บ แซ่บอยู่เด้ทุกคน เย็น มีแรง กินกาแฟไปทุกคนก็จะกินข้าวได้น้อยเนาะ กาแฟแบบ มันคุมหิวอะเนาะ มันอิ่มนานมาก เดี๋ยวเอาให้ดู กาแฟตัวนี้นะ ใครที่อยากจะกินนะ กาแฟเอลโฮสนะ ตัวป่วนมากแล้ว ฮะ ฮะ ทำไมมาหามามีทำไม คิดซีมามียัง เซฮายทุกๆคนก่อน สวัสดีค่ะ หิวข้าวนะ ออกมาทำไมมันร้อน เข้าไปปะ